เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ยังไงฝากช่อง GOD USOPP X2 ไว้ด้วยนะครับผมนะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับลงเล่นเกมเนาะยังไงก็ฝากทั้ง2ช่องเลยนะครับผมทั้งช่อง GOD USOPP ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ GOD USOPP X2 นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะตอนนี้เนาะตารางกิจกรรมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สรุปได้ตามนี้เลยนะครับผมนะก็กิจกรรม 5v5 MOBA Day นะครับหรือ ROV มันต้อง 5 เริ่มแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นมีกิจกรรมมากมายนะครับผมนะก็คือเช่นชวนเพื่อนมารับสกินฟรีนะครับผมแล้วก็ชิงความเป็นที่ 1 ในหมวดแชมเปี้ยนชิพนะครับผมแล้วก็มียิ่งไปกว่านั้นนะครับผมนะก็จะมีตัวละครสุดคลาสสิกนะครับเข้ามาเนาะก็จะมีทั้งอิจิโกะนะครับเบียคุยะแล้วก็โทชิโร่นั่นเองนะครับผมนะที่จะเข้ามาเป็นสกินใน ROV นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับยังมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถรับสกินของสาวๆได้ฟรีนะครับผมนะสกินนี้เนาะก็ GM นะครับผมนะได้โพสต์ก่อนที่จะโพสต์กิจกรรมหลักมาเนาะก็คือเป็น2สกินนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีลินดิสนะครับผมแล้วก็เอนเน็ตนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นชุดยูนิฟอร์มนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีแบบอารมณ์แบบชุดยมทูตนะครับผมนะของลินดินเนาะแล้วก็จะมีชุดยูนิฟอร์มที่เป็นโรงเรียนนะครับของ แอนเน็ตนั่นเองนะครับผมนะก็จะมี2สกินเนี่ยทุกคนที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมและ GM นะครับผมนะก็ได้โพสต์กิจกรรมหน้าตรงนี้มานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะนี่นะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรม RVX กับ Beat นั่นเองนะครับกิจกรรมเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่ว่าวานแล้วนะครับก็คือวันที่ 23เนาะก็คือแบบรวมทีมเนาะแล้วแบบว่าเก็บภารกิจอะไรเงี้ยก็รับสกินถาวรนะครับสกินนี้นะครับผมนะก็อย่างที่รู้กันก็คือเป็นสกินลินดิสนั่นเองนะครับผมนะที่เราจะได้รับฟรีเนาะแล้วก็วันที่ 27 นะครับผมนะก็จะเป็นรับบัตรป้องกันดาวนะครับเมื่อเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะได้เหมือนกันนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมนะก็คือวันที่ 1 นั่นเองนะครับวันเสาร์พฤษภาคมเนาะมีกิจกรรมมาอัปเดตมากมายเลยนะครับผมนะก็ไล่เลยละกันนะครับผมนะตั้งแต่1เนาะก็คือรับอิโมจิฟรีนั่นเองนะครับ2เปิดสถานะกันดาวเมื่อครอบครองบัตรนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อันที่ต่อมานะครับผมก็คือล็อกอิน รับตาอัญเชิญฮีโร่ 5v5 เรื่องรับได้1ฮีโร่ถาวรเลยนั่นเองนะครับผมนะในรูปนี้เนาะมันก็จะอารมณ์แบบมีมุลาดมีอะไรเงี้ยทุกคนผมก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าเลือกรับได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะเข้าร่วมโหมดใหม่นะครับพร้อมรับ skin ใหม่ถาวรนะครับผมแจกอีกแล้วทุกคน skin ใหม่ถาวรนะครับไม่รู้ว่าเป็น skin อะไรด้วยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อมานะครับเปิดทุกโหมดทุกฮีโร่ เล่นเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งอันนะครับผมนะก็คือกิจกรรมสุดพิเศษนะครับพร้อมรางวัล skin ชุดพิเศษนั่นเองนะครับผมนะก็คือตรงเนี้ยอาจจะเป็น skin ของลินดิสทางด้านวันที่ 9 นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าเขาบอกไว้แล้วเนาะก็จะมี กิจกรรมนะครับผมนะรับ skin ของสาวๆได้ฟรีนั่นเองนะครับผมนะก็คือมันจะมานั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คือจะเป็น skin ของอิจิโกะนะครับผมนะจะเข้ามาเป็นตัวแรกนั่นเองนะครับในวันที่ 1 เลยนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดดูจากตารางตรงนี้แล้วนะครับผมนะก็จะรับได้ทั้งหมดวันที่1เนาะก็จะรับได้ตั้งแต่ฮีโร่นะครับผมแล้วก็มีเข้าร่วมหมวดใหม่นะครับพร้อมรับ skin ใหม่ถาวรนะครับเป็น2แล้วก็มีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับพร้อมของรางวัลสุดพิเศษเนาะก็เป็น3เนาะก็คือ skin 2 ตัวเลยนะครับฮีโร่อีก1ตัวเนาะถ้าเกิดรวม skin ของคิกซี่ไปด้วยนะครับก็เท่ากับว่าได้ skin ทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมแล้วก็ฮีโร่อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนอิจิโกะตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่แจกแล้วนะครับผมนะอาจจะไปแจกเป็น skin ชุด ยมทูตเองนะครับผมนะของลินดิสเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับ GM ก็เดาใจลำบากนะครับผมนะก็อาจจะมีแจกก็ได้นะครับนี่ก็อยู่ที่ GM เนาะเพราะว่าในเนี้ยมันไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับผมนะบอกแค่เข้าร่วมหมวดใหม่เนาะพอแล้ว skin แล้วก็มีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับผมนะนี่ก็ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ skin ของเบียคุยะนะครับถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะครับผมนะน่าจะมาในวันที่ 3 นั่นเองนะครับผมนะก็จะเข้าเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ skin ของเบียคุยะนั่นเองเนาะแล้วก็วันศุกร์ที่ 7 นะครับผมนะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นอีโมจินะทุกคนแล้วก็ คิกซี่นะครับผมนะไม่รู้ว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนไม่รู้เป็นโปรไฟล์หรือรูปโปรไฟล์หรือเป็น skin เนาะก็คืออาจจะสิ้นสุดในวันที่7เนาะสำหรับอีโมจิหรือว่า skin ของคิกซี่อาจจะสิ้นสุดในวันที่ 9 อะไรประมาณเนี้ยก็ต้องมารอลุ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือโทชิโร่นั่นเองนะครับผมนะโทชิโร่คนนี้นะครับผมนะจะเข้ามาในวันที่ 7 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ห่างกันทีละ 2 วันนะทุกคนคือแบบ คือเงินต้องหนักอะ <laughs> สำหรับเซตนี้นะครับผมนะก็คือใครที่อยากได้แบบ3 skin เลยนะครับผมมองว่า skin น่าจะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงนั่นเองนะครับผมนะน่าจะแบบ 2,000 บวกๆเลยนะครับไม่แน่ผมอาจจะซื้อสักตัวนะครับผมแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแบบมันก็หนักเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับ skin the collection อะไรประมาณเนี้ยทุกคนเขาก็พร้อมที่จะเอากำไรอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยมันก็กว่าจะได้มามันก็ต้องเสียตังค์เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่า GM ก็ยอมแจกเหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็แจกเป็นชุดยมทูตปกตินะครับน้อยๆ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะแจก skin แบบหลักๆเหมือนอารมณ์แบบอุลตร้าแมนก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะก็ GM ก็อย่างบอกนะครับว่าเดาใจลำบากนั่นเองอยากจะแจกก็แจกไม่แจกก็ซื้อแบบเวอร์เกินอะไรประมาณเนี้ยอันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะครับเป็นสรุปกิจกรรมเลยนะครับผมนะกิจกรรมคือแบบยาวนานมากๆนะครับผมนะตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเลยนะครับก็จะเริ่มเต็มที่ในวันที่ 1 และก็จะเป็นสิ้นสุดในวันที่ 31 นั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่ากิจกรรม 5v5 มันต้อง 5 อะไรเนี่ยก็คือแบบยาวทั้งเดือนเลยนะครับผมนะก็สามารถที่จะมาร่วมเล่นร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมที่จะต้องเข้าไปเล่นใช่ไหมทุกคนก็กดมาหน้านี้เนาะตอนเนี้ยมันสามารถที่จะรวมทีมกันได้แล้วนะครับผมนะก็คลิกเข้าไปนั่นเองนะครับผมนะทีมนี้เนาะก็แนะนำนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่มีเพื่อน5คนอะไรเงี้ยให้เล่นกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไป ถ้าเกิดเราสร้างเร็วแล้วแบบเพื่อนเรายังไม่พร้อมเนี่ยบางคนนะครับอาจจะมาเข้าทีมกับเราได้เนาะแล้วผมก็ยังไม่ได้กดสร้างเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าวิธีลบเพื่อนอ่ะมีคนถามมาเนาะว่าลบยังไงเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กดสร้างเลยก็เลยยังไม่รู้นั่นเองนะครับแต่ว่าเอาที่แน่ๆก็คือกดสร้างทีมก็กดตรงนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ยืนยันนะครับเราก็ใส่ชื่อทีมอะไรปกติเนี่ยพอเสร็จแล้วเราอยากเชิญใครเข้ามาเราก็กดโค้ดของทีมของเราอ่ะทุกคนส่งมาให้เพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะใส่มานั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้รวมทีมนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีภารกิจประจำวันด้วยนะครับผมนะ login ก็รับเลย6เหรียญนะครับเล่นโหมด 5v5 รายวันรับเลย3เหรียญสังหารศัตรู3ครั้งรับเลย4เหรียญนะครับช่วยสังหาร5ครั้งรับเลย3เหรียญแล้วก็ login ครบทั้งทีมนะครับรับ1เหรียญนั่นเองนะครับผมนะก็วันหนึ่งเนาะเหรียญมันจะได้ประมาณ17เหรียญนั่นเองนะครับส่วนของรางวัลก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับผมนะก็คือมีทั้งกล่องชิ้นส่วน rune 50เหรียญกุหลาบมิตรภาพ100เหรียญ หีบชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปนะครับผมนะ150เนาะแล้วก็หีบชิ้นส่วน skin 200นะครับส่วน skin ของคิกซี่ตัวนี้นะครับผมนะก็ทั้งหมด240เหรียญนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้บอกเลยว่าใครมีทีมแล้วเริ่มเล่นก่อนนะครับก็จะยิ่งมีสิทธิ์ได้รับ skin ของคิกซี่ได้ไวมากขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รวมทีมเลยนั่นเองนะครับก็ต้องรีบไปรวมแล้วนะทุกคนสำหรับกิจกรรมนะครับผมนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ข้อมูลกันเยอะๆนะครับจะได้รีบเล่นรีบวางแผนนะครับว่าจะอะไรยังไงต่อนั่นเองนะครับผมเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจในการกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
โอเคนะครับผมนะตอนนี้เนาะเราก็มาอยู่ที่เว็บมุมเกมช็อปนั่นเองนะครับผมนะเป็นเว็บเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติเลยนะครับผมนะก็วิธีการนะครับผมนะก็ง่ายๆเลยเนาะเรานะครับก็ล็อกอินได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับแต่ว่าล็อกอินที่ง่ายที่สุดก็คือ Facebook นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเนาะเราก็กดคำว่าเติมเงินนะครับผมในนี้เนาะก็จะมีเติมเงินเข้าแบบง่ายมากๆนะครับมีทั้ง True Money Wallet นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะเลือกเป็นพร้อมเพย์นั่นเองนะครับพอเสร็จแล้วเนาะเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการได้เลยนะครับผมนะพอใส่เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับแล้วก็เก็บโค้ดนี้นะครับไปสแกนเนาะพอเสร็จแล้วมันก็จะชำระสำเร็จนะครับและเราก็กดมาที่เติมเกมออนไลน์เลยนะครับผมแล้วก็ เติมเกมอัตโนมัตินั่นเองนะครับในนี้เนาะก็จะมีทั้ง Free Fire นะครับผมนะ PUBG เนาะ Valorant นั่นเองนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับมี FIFA ด้วยแต่ว่าวันนี้ผมจะเติมเป็น ROV นั่นเองเนาะง่ายๆเลยนะครับเราก็แค่ไปคัดลอก Open ID นั่นเองนะครับวิธีการคัดลอกก็ตามนี้เลยนะครับผมพอคัดลอก ID เสร็จนะครับเราก็วางไปเลยครับผมแล้วเราก็เลือกแพ็คที่เราอยากเติมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนาะผมจะมาเติมแพ็ค970 เครดิตนั่นเองนะครับแล้วเสร็จแล้วเนาะเราก็กดยืนยันไปนั่นเองนะครับผมนะระบบก็จะรอแค่1นาทีเท่านั้นนะครับพอเสร็จแล้วเนาะก็จะขึ้นคำว่าสำเร็จนั่นเองนะครับผมโอเคใครอยากใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมมาใช้กันเยอะๆนะครับ